นึกถึงพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่า เมื่อท่านปรินิพพานแล้วเนี่ย เทวดามนุษย์ทั้งหลายจะไม่เห็นท่านอีกเลยใช่ไหม อาตมาถามกลับแล้วท่านเห็นเราไหม <laughs> ท่านเห็นเราไหม ใครนึกพระสูตรได้เก่ง <laughs> พระเจ้าเห็นเราไหม อันนั้นเหรอ ก็เห็นพระพุทธเจ้าไง แต่พระพุทธเจ้าน่ะเห็นเราไหม ก็เห็นเราแต่เราไม่ได้เห็นไม่ได้บอกว่าเราเห็นท่านทั้งหลายเนี่ย แล้วพระเจ้าเห็นเราไหมอ่ะ ลองภูมิผู้เก่าเนี่ย นึกพระสูตรที่คนที่บรรลุอรหันต์แล้ว ที่พระเจ้าอุปมาได้ไหม มีอุปมาอะไรบ้าง บุรุษยืนอยู่ที่ ไหล่เขา อันเดียวกันป่ะ ประมาณว่าไง
ขอโอกาสครับ ที่ว่าบุรุษมีตาดียืนอยู่บนฝั่งในที่นั้น เขาเห็นหอยต่างๆบ้าง กรวดและหินบ้าง ฝูงปลาบ้าง อันหยุดอยู่และว่ายไปในห้วงน้ำนั้น เขาจะสำเนียกใจอย่างนี้ว่า ห้วงน้ำนี้ใส ไม่ขุ่นเลย หอยก้อนกรวด ฝูงปลาทั้งหลายเหล่านี้ หยุดอยู่บ้าง ว่ายไปบ้าง ดังนี้
นี่นะพระสูตรนี่เลย เห็นหมด นะคือเห็นทั้งสังสารวัฏไง อาสัตว์เนี่ย แล่นไปบ้าง หยุดอยู่บ้าง พวกทำสมาธิลึกๆนิ่งเฉย หยุดอยู่พวกเคลื่อนไป ใช่ไหม ไปเกิดในที่นั้นเกิดในที่นี้ฝูงปลาแหวกว่ายนะ ก็เห็นหมด มันเห็นทั้งสังสารวัฏเลย อย่างเนี้ย ถ้าดูพระสูตรนี้เท่ากับพระเจ้าเห็นเราหมด นะ